ค่ะยายนวลเจอเห็ดอีกแล้วค่ะ เต็มไปหมดเลย เห็ดโคน เห็ดโคน เห็ดโคนดำ โคนดำเต็มไปหมดเลย โคนดำโคนปวก เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวยายนวลยังไม่เก็บหรอกค่ะ มันจะไปหาดูก่อน หาดูอีกก่อน เออ วันนี้ยายนวลโชคดีว่ะ เออ ยายนวลมาตรงนี้โชคดี เต็มไปหมดเลย ไปทางไหนก็มีแต่เห็ด คนหมดเลย ขาวขาวกุน เห็ดคน โทรศัพท์มาเรียกใครมาเอาก็ไม่มีใครมา ไม่มีใครรับสาย จะให้เขามาช่วยเก็บ เพราะป่านี้เราก็เดินเดินบลอบเลยนี่ มันมีทั้งป่านี่แหละเนี่ย ป่านี่แหละ เจอบ่อนนี่ คนเลี้ยงวัวเขาก็เดินไม่ทั่วเนาะ โอ้ยยายนวลก็เสียดายยายนวลเจอแล้วยายนวลก็รีบถ่ายคลิปอีก อยากจะเจอให้พี่น้องเห็นอีกนะ อันนี้ก็เวียนหัวก็เนาะ เวียนหัวหรือเปล่านะคะ เวียนหัวก็เจ้า อืม ยายนวล ยายนวลว่ายายนวลเดินจ้าๆนะ พ่อแม่พี่น้องเวียนหัว อืม ยายนวลจะเดินถั่วกอนี่ฮะ วันนี้เดินบัดถั่วแน่แหละ มันออกถ้ามันออกมันเป็นมูนะมันดอกใหญ่นะ เห็ดคนนี่เป็นห้องเห็ดคนอะหยังเห็ดคนปวกกะ เห็ดคนดำ มันจีน้อยนะดอกใหญ่นะ ดอกใหญ่นะ ดอกใหญ่พอๆก็เห็ดคนพานเลย แต่ถ้ามันบานมันจะขาว มันเหมือนเห็ดปวก แต่ว่าถ้ามันเป็นจีมันจะดำ อ่อนๆมันจะดำ ดำแต่ดำ ดำด้วยนะ ดำ ดำ เวลายายนวลมาถ่ายคลิปมันก็ บ่าหันเห็นเนาะ เสาะถ่ายคลิปให้หมู่ เปิ้นหัน ก็บ่หัน แถวนี้มันบ่มีคนมาเซาะ มีคนมาเดินไง ดีแต่มันก็ยังบ่เฒ่าบ่แก่ แต่มันแก่มันเฒ่าไปแล้วเราก็เสียดายเหมาะ อืม โอ้ยุงเริ่มมาละ ยุง ยุงเริ่มครบแล้วนะ เริ่มครบละ มันต้องมีหลายหมู่อยู่ เดี๋ยวเราเอานี่แล้วกันเราก็ต้องป้าอันอยู่แล้วแหละ นี่ก็หมู่ใหญ่อยู่นะนี่ หมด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  นี่ดูคนนี้ดู หมอนคนนี้นี่โอ้คือขนาดดูนะ คือนั่นนะคือขนาดดูนะ คนอันหยัง คนปวกกับปัจจัย คนอะไรวะ ปีนี้เห็ดขนออกนักขนาด ในบ้านยังออกเลย <laughs> ในบ้าน แต่เราปั๊มต้นสำฉาไว้แล้วก็เราก็เอาเปิ้น บอกให้เปิ้นเอาดินมาถม เป็นสิบดำนะ เพราะมันลึกไง ทีนี้ก็ สิบดำนี่เกี่ยวไปไกลนำจีบัดทีเดียวนะ ไปไกล ก็ได้ ได้กินเห็ด เราว่าจะสร้างบ้านตรงนั้นทำยื่นออกมาไปสร้างแล้วเอาไว้กินเห็ดดีกว่าเนาะ เวียนหัวน้อยหนึ่ง <laughs> เวียนหัวหน่อย หัวนิดหน่อย เวียนหัวนิดหน่อยนะฮะ น้องทั้งหลาย โอเค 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 อืม โอ้ แป๊บเดียวได้เยอะ โอเค ยายนวลอีกจะเดินอีกสักแป๊บนึง จะเดินแหมแป๊บนึงฮะ จะเดินอีกนิดนึง เดินทางนี้ดีกว่า ทางนี้ยังไม่ได้เดินเลย โอเคเจ้า งั้นแค่นี้เด้อ เจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามยายนวลเด้อ อันนี้กระท่อมยายนวลอยู่ตรงนี้เจ้า เนี่ย รถก็จอดอยู่หั้น อยู่อันหลังต้นอันนั้นหั้นนะ ต้นเก๊าไม้ หลังเก๊าไม้หั้นนะ เนี่ยทางเข้าออกอยู่นี่ สวนยายนวลอยู่หั้น เจ้า อันมาอี้เนอะเจ้า สวัสดีเจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเจ้า ขอบคุณเจ้า